ครับสวัสดีครับวันนี้แม่เมียวครอบครัวมานะครับเราก็พามาชมนะครับนิทรรศการวันช้างไทยนะครับที่คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอท่าตูมนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ณหมู่บ้านช้างครับคชศึกษา ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวนักเรียนนะครับ ก็แห่ขบวนกันเข้ามาแล้ว ก็พากันเดินขบวนกันเข้ามาพร้อมรอให้อาหารช้างนะฮะรับชม กิจกรรมนะครับ
ราชพาหนะสำคัญของกษัตริย์ ที่มีการทำยุทธหัตถี ในสมัย กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ให้อาหารช้างนะครับ กิจกรรมให้อาหารช้าง
ของทองคำทองแท่งน้ำฝนนะครับผมกาละมังถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวออกข้างโต๊ะนะครับ จะได้นักท่องเที่ยวเดินเข้าเดินออกสะดวกนะครับผม ก็ประธานนะครับผมท่านผู้ว่ายังไงก็
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ
นะครับ ออกไปด้านนอกก็ได้นะครับ เรามีต้นสับปะรดให้นะครับต้นสับปะรดนะครับผม
ท่านท้องถิ่นจังหวัดครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับงานทำบุญวันช้างไทยครับเลี้ยงช้างนะครับ
ก็ดูกันนะครับผมแล้วก็นะครับสกิดบอกกันด้วยนะครับผม
บรรยากาศนะครับเลี้ยงช้างวันช้างไทย
ถ้าประกาศครับควานช้างทำโทรศัพท์ตกหล่นครับ ใคร เก็บได้ก็ส่งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยครับโทรศัพท์มือถือตกหล่นครับ ของควานช้าง โทรศัพท์ของควานช้างตกหล่นครับ อ๋อได้แล้วอ่ะได้ยัง โทรศัพท์ควานช้างได้คืนยัง ทุกท่านทุกท่านเลยครับ เราจะพบกันใหม่ในปีหน้า และจะพบกันในวันสงกรานต์ช้าง วันที่ 13 เมษายนนี้
ตอนบ่าย 2ครับการแสดงรอบสุดท้าย เนื่องจากวันนี้มีนักเรียนนะครับ ก็เลยต้องขอแรงช้างแสดงนะครับ จริงๆอยากให้ช้างพักทั้งวันแหละวันของช้าง วันของช้างอยากให้ช้างพักทั้งวัน แต่มีน้องๆนักเรียนนะครับแจ้งเข้าชมมาหลายโรงเรียนตอนบ่าย 2ก็ต้องมีการ นักท่องเที่ยวที่อยากจะชมช้างโขลงใหญ่ๆตอนนี้ครอบครัวช้างโขลงช้างใหญ่กำลังกินอาหารอยู่ที่โต๊ะตรงกลาง
นี่นะครับบรรยากาศการเลี้ยงช้างเลี้ยงอาหารให้อาหารช้างนะครับ ในวันช้างไทย
อย่างอร่อยอร่อยจะเห็นทั้งช้างพังช้างพลายช้างเล็กช้างน้อยช้างแสนรู้ของหมู่บ้านช้าง ที่อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ 80 กว่าเชือกนะครับ มาร่วมโต๊ะอาหารช้าง เห็นหรือยังโทรศัพท์มือถือท่านใดพบเห็นโทรศัพท์มือถือส่งคืนเจ้าของควานช้างด้วยนะครับ
น่ารักมากนะครับช้างน้อยน่ารัก บรรยากาศการให้อาหารช้างนะครับ
จังเลยไงเนี่ยมันจริงเองไอ้มาอ่อนมันจริงไงเนี่ยไงจำเลย ไงจำเลยทบ อ่อนเลย ช้างช้าง ทำบริวาร
อ๋อ
ช้างแย่งอ้อย ช้างแย่งอ้อยควานช้างแย่งอ้อย แบ่งกัน